ปกติของวโยนะครับสำหรับการแต่งหน้าเนาะวโยก็จะลงเป็นตัวเซรั่มก่อนหรือว่าตัวบำรุงผิวก่อนนั่นเองเนาะแต่ว่าวันนี้นะครับทุกคนวโยจะใช้เป็นตัวนี้เลยนะครับนั่นก็คือ GJ Brightening Serum in ซี ซี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกตัวนี้เลยนั่นเองนะครับตัวนี้แหละครับทุกคนที่วโยจะลงไปเลยเนาะเพราะว่าตัวเนี้ยเขามีทั้งเซรั่มนะครับทุกคนมีทั้ง ซี ซี แล้วก็มีทั้งกันแดดก็คือหลอดเดียวครบจบทุกสิ่งอย่างกันเลยนะครับทุกคนนี่เลย three in one มากๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับทุกคนวโยก็จะลงแบบครึ่งหน้ากันก่อนเนาะเพื่อให้ดูว่าฝั่งที่วโยไม่ได้ทานะครับมันจะมีความแตกต่างกันยังไงนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยเนื้อกันแดดของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนื้อละเอียดเนียนนุ่มมากๆทุกคนแล้วก็บางเบามากๆที่สำคัญเนาะไม่เหนียวเหนอะหนะเลยทุกคนเกลี่ยง่ายมากแล้วทุกคนดูทุกคนมันซึมไวมากๆแล้วก็ตัวนี้นะครับทุกคนเขาช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวได้ด้วยแล้วก็ช่วยปกป้องผิวของเรานะครับอย่างอ่อนโยนนะครับด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกกันด้วยนั่นเองนะครับและนี่ก็คือฝั่งที่วโยธานั่นเองนะครับทุกคนโอ้โหคือเห็นความแตกต่างกันได้อย่างชัดเจนกันเลยนะครับทุกคนฝั่งที่เราทาไปเนาะรู้สึกว่ามันขาวขึ้นมันสว่างกระจ่างใสขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็มันดูไบรท์ขึ้นนั่นเองดูฝั่งที่เราไม่ได้ทานะครับทุกคนบอกเลยว่าหมองคล้ำมากๆเอาดีๆแม่ดูสิทุกคนคือความแตกต่างก็คือตั้งแต่ครั้งแรกเลยทุกคนที่เราทาไปเนาะแล้วก็สิ่งแรกที่วโยรู้สึกโอเคมากๆเลยนะครับทุกคนก็คือมันไม่ลอยทุกคนก็คือเห็นไหมพอทาไปปุ๊บมันขาวมันสว่างขึ้นก็จริงแต่ว่ามันไม่ลอยมันไม่ มันไม่พุ่งอะทุกคนเก็ตปะมันไม่ใช่ดวงจันทร์นั่นเองเนาะคือแบบโอ้โหคือ งานผิวอะทุกคนคืองานผิวนั่นเองเนาะสำหรับใครนะครับที่ต้องการปกปิดนะครับก็สามารถลงรองพื้นไปได้นะครับคอนซีลลงคอนซีลเลอร์ต่างๆก็คือจัดเต็มไปเลยนะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้เนาะเราจะแต่งแบบใสๆนะครับตอนนี้คือแต่งหน้าแบบลุคใสๆกำลังมาแรงนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะสามารถใช้ได้หมดเลยเนาะสำหรับตัวนี้แล้วที่สำคัญนะครับทุกคนตัวนี้เขาไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนกันด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นใช้กันได้เลยทุกคนใช้กันได้แบบปลอดภัยหายห่วงนั่นเองนะทุกคนเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาลงให้ทั่วใบหน้ากันก่อนนะครับทุกคนอ่ะจัดไปจัดไป เนี่ยทุกคนมันเกลี่ยง่ายมากๆเลยอ่ะไม่ได้โม้นะเนี่ยคือมันเกลี่ยง่ายจริงๆทุกคนคือโอ้โห คือแบบใครที่แบบเร่งรีบเนาะต้องใช้เวลาแบบสั้นในการแต่งหน้าอะไรแบบนี้ทุกคนจัดไปเลยแค่ตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่ทุกคนอยู่หมัดบอกเลยไม่ต้องใช้รองพื้นไม่ต้องใช้แบบเอออะไรเยอะแยะมากมายแค่ลงกันแดดแล้วก็ลงแป้งคือจบจริงๆคือง่ายมากทุกคนแล้วมันเกลี่ยง่ายมากๆแล้วก็ทุกคนมันเกลี่ยง่ายมันซึมไวใช่ปะแล้วเราแต่งหน้าทุกคนแป๊บเดียวเออสำหรับใครที่แบบว่าแต่งหน้าลุคแบบเบาๆอะไรแบบนี้คือลงกันแดดทาแป้งทาลิปจบ แต่ว่าวันนี้วโยขอลงเป็นคอนซีลเลอร์นิดนึงเนาะเพราะว่าเราจะออกไปถ่ายรูปกันนั่นเองนี่ทุกคน ชัดเจนไหมล่ะ <laughs> ชัดเจนมากคือแบบโอ้โหสิวเม็ดใหญ่มากๆเลยนั่นเองเนาะเดี๋ยววันนี้วายโยก็จะลงเป็นคอนซีลเลอร์นั่นเองเนาะเพื่อเป็นการแบบปกปิดริ้วรอยนิดนึงนั่นเองนะครับทุกคนรอยดงรอยดำอะไรก็ว่าไปนะครับทุกคน